234บารมีบอนสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้มีบอนด่างบอนป้ายสวยๆมาแบ่งปันนะครับผมก็มีค่าส่งมาเหมา EMS ไปรษณีย์ไทยนะครับผม50 บาทเนาะจะกี่กระถางก็ได้เหมา50ครับผม มาเริ่มกันเลยครับผมมี ต้นแรกมาต้นแรกกระถาง5 นิ้วนะครับผมนี่ฟอร์มสวยเลยรัศมีเงินครับนี่ต้นนี้ป้ายสวย มี2ต้นในกระถางแล้วนะผมเป็นไม้หัวแล้วเนาะรัศมีเงินกระถางนี้200ครับผม นี่ฟอร์มสวยล้นๆกระถางเลย แล้วก็ถัดมาเป็นพรหมพิมานครับปลายหัวเช่นกันมีลูกมีเต้ามีหน่อแล้วอย่างต้นนี้เนี่ย2ต้นนะพี่ ป้ายลึกป้ายสวยมากอันนี้ก็มีหน่อแล้ว นี่200 บาทเหมือนกันครับพรหมพิมาน200ป้ายลึกป้ายแจ่มสวยมาก แล้วก็มี พันท้ายนรสิงห์ครับไม้แยกหน่อกัดสีแล้วสวยๆ150ครับผมพันท้ายนรสิงห์ แล้วก็ถัดมาเป็น เทวกรรมลังรักครับผมเทวกรรมลังรักนี่ด่างสวยเม็ดสีมาแล้วเรียบร้อยกระถาง5 นิ้วใหญ่ๆ200 บาทครับผมเทวกรรมลังรัก แล้วก็มีอสงไขย ป้ายสวยๆ ฟอร์มสวยกระถาง5หน้าชมพูเริ่มมาแล้วนี่แหละไหนดูถาดนี้ไหม อสงไขยทั้งถาดเลย150ครับผมสวยมากอสงไขยนี่ ป้ายเล็กป้ายสวยหน้าชมพูมาแล้วอย่างเงี้ยไม้ชอบแดดนะครับอสงไขยเลี้ยงอัดแดดได้เลย150ครับผมอสงไขย นี่กระถางนี้9ทับนี่มีลูกแล้วเรียบร้อยนี่เบบีต้นเล็กๆ9ทับ9ทับ9ทับนี่ ฟอร์มกระถาง6 นิ้วนะนี่กระถาง6 นิ้วกระถางใหญ่ล้นมาก250ครับผม9ทับ มีด่างสวยๆอยู่หลายต้นเหมือนกันครับ9ทับ อันนี้เป็น ตรีเพชรอาวุธคู่กายของหนุมานครับผมตรีเพชรกับสีชมพู หน้าชมพูมาแล้วสวยๆ บอนกาบตรีเพชรนะครับผม250 บาทครับผมตรีเพชรสวยมาก ถัดมาเป็นเจ้าปลาครับ ใบกลมด่างชมพูครับผมเจ้าปอแก้ว เจ้าปอแก้วฟอร์มกระถาง5ฟูฟูล้นมากสวยมากอย่างหวานเลยครับพี่ เจ้าปอแก้ว ต้นละ250 บาทครับผมเจ้าปอแก้วสวยจัด ถัดมาเป็นพญาดำรงราชานุภาพนะครับกระถาง5เช่นกันนี่ปลายสวยใบมันเงาสวยมากเป็นไม้อีกต้นที่ชอบแดดมากครับผมเลี้ยงอัดแดดได้เลย พญาดำรง250ครับผม250แล้วก็ตรงนี้เป็น ท้าวฮิรันพนาศูนย์ ป้ายเจ็บจี๊ดมาก ท้าวฮิรัน เป็นไม้แยกหน่อนะครับผมไม้แยกหน่อป้ายลึกป้ายสวยมากท้าวฮิรันพนาศูนย์200 บาทครับผม กระถาง5 นิ้วทุกกระถางเลย ถัดมาเป็น ท้าวลำไพครับท้าวลำไพกระถาง6 นิ้วใหญ่เบิ่มเบิ่ม สีเข้มมาก เขียวตัดแดง ไม้ทรงนี้น่าจะมีหัวแล้วเพราะว่าปลูกมานานแล้วเนาะทรงฟอร์มใหญ่ละ เท้าลำไพ ต้นนี้200 บาทครับผมนี่ เท้าลำไพต้นใหญ่สวยมาก แล้วก็ต้นนี้นารีบูรพาครับผม นารีบูรพาไม้ป้ายชมพู150 บาทกระถาง5 นิ้ว นี่อันนี้จะเป็นเท้าลำไพนะผมเท้าลำไพ ใหญ่ๆเท้าลำไพสวยมาก200ครับผม ถัดมาเป็นหนุมานครับผม หนุมานประสานกายนี่ ป้ายแล้วเรียบร้อยนะครับผมกระถาง5ฟอร์มไม่สวยหนุมานประสานกาย เอาไป250ครับผมหนุมานประสานกาย250นะ นี่ลิงน้อยน่ารัก หนุมานประสานกาย ถัดมาเป็น ไม้ใบกลมป้ายแดงครับผมทรัพย์เจริญนะทรัพย์เจริญ ไม้ใบกลมป้ายแดงทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญเอาไป200 บาทครับผมทรัพย์เจริญ200นี่ใบกลมน่ารักตะมุตะมิใบแดงสวยๆ200 บาท ถัดมาเป็น เจ้ามณีล้อมเพชร ไม้แรอมตะสวยตลอดกาลด่างสวยมากเลยดู ไม้ใหม่ฮักครึ่งเลย มณีล้อมเพชร300 บาทนะครับผมขึ้นฟอร์มกระถาง5ไว้รอเรียบร้อยแล้ว ถัดมาเป็นต้นป้ายแดงใบกลมแบบนี้ชมพูทวีปครับผมป้ายจัดจ้านแต่ย่านนี้มากๆชมพูทวีป ต้นละ100 บาทนะครับผมชมพูทวีป ป้ายลึกป้ายเยอะ ปั๊บปั๊บปั๊บถัดมาก็อันนี้จะเป็นพรหมพิมานนะครับผมพรหมพิมานอย่างเงี้ย200ดูดิคุ้มๆเลยโหป้ายลึกป้ายเยอะมีหน่อแล้วเรียบร้อยเนี่ย คุ้มมากครับผมสวยมากอันนี้กระถาง6เลยเนี่ยนี่กระถาง6 200 บาทแล้วก็มีตรงนี้เป็น พันท้ายนรสิงห์เนาะพันท้ายนรสิงห์ไม่หัวกระสีแล้ว150 บาทพันท้ายนรสิงห์ถัดมาเป็นเล็บมังกรไม้แยกหน่อ เล็บมังกร200โหชื่อดีชื่อไพเราะเพราะพริ้งมากเล็บมังกรชื่อน่าเกรงขาม เป็นทรงใบหอกนะครับผมใบหอกด่างสวยนะเล็บมังกรจะกัดเม็ดสีแดงๆแบบนี้ตอนโตมา นี่อย่างนี้เล็บมังกร200 บาทครับผมโตมาสวยมากแล้วก็ เบญจรงค์น้ำทองครับผมเบญจรงค์น้ำทอง มาแยกหน่อเช่นกันตัวนี้ด่างสวยๆ150 บาทเบญจรงค์น้ำทอง เดี๋ยวไปดูตู้มุมนู้นนะครับผม ดูตู้มุมนู้นเนาะ นี่ครับพี่มีตรงนี้อีก นาลีบุรพามาแยกหน่อใบใหญ่เบิ่มๆป้ายสวยๆ150 บาทฟอร์มกระถาง5สวยๆครับพี่ หนุมานประสานกาย ประสานกาย ต้นนี้ไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อนะป้ายลึกต้นใหญ่ ต้นนี้ไป300 บาทครับผม300 บาท300 บาทแล้วก็เทพอักษรา โหทรงสวยมากทรงสวยจัดพี่ ต้นนี้มีทั้งด่างขาวและด่างเหลืองนะพี่ด่างเหลืองประกายเลยเห็นไหม ฟอร์มสวยมากกระถาง5 นิ้วเนี่ยน้องจับให้ดู สวยมากเทพอักษรา200 บาทครับผมเทพอักษรา ทรงสวยมากครับพี่ แล้วก็ มีกระบี่นายร้อย ไม้มีหัวแล้วไปดู <laughs> ลูกเต็มคอเลยกระบี่นายร้อยครับผมเนี่ย เป็นไม้มีหัวแล้วไม้มีหัวเลยนะน้องส่งไปให้อย่างนี้เลยไม่ได้แยกนะกระปุกลงกระถาง5ใบก็เนี่ย แล้วด่างสวยด้วย มี2ต้นอย่างเงี้ยในที่3เลยเนี่ยกระบี่นายร้อย เอา200แล้วกันนะพี่200เอาไป200กระบี่นายร้อยสวยมาก ต้นนี้วิมานดิน โห ด่างลึกด่างสวยด่างแจ่มยิงวิมานดินกระถาง6 นิ้วต้นนี้ วิมานดิน300 บาทนะครับผม300 บาทวิมานดิน มีกระถางเดียวนะครับวิมานดิน สวยมากครับพี่ น่าเก็บน่าเก็บมากไหมต้นนี้ เราทำมาเป็นมุกดาหารครับผม ไม้ป้ายสวย ต้น <laughs> กระถางนี้มี2ต้นในกระถางเลยไม้มีหัวแล้ว มุกดาหาร มุกดาหาร200ครับผมเอา200กัน200กระถาง5 นิ้วมุกดาหาร แล้วก็เทวกรรมลังรักเนาะ นี่ เทวกรรมลังรักด่างสวย200 บาทครับพี่200 บาท แบบนี้ ก็มีต้นนี้ อันนี้เป็น หลวงปู่สิทธิ์ครับนี่ หลวงปู่สิทธิ์กลับไปหลวงปู่สิทธิ์เอา150แล้วกันนะพี่150หลวงปู่สิทธิ์ แล้วก็เป็นเกาะเกร็ด นี่เกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ดนะ นี่ใบใหม่ด่างสวยเลยเม็ดมาครบนะพี่ชมพูแดง เมืองเกาะเกร็ด150 บาทนะครับผม โอเคถ้าสนใจตรงไหนก็นะครับก็โทรมาได้เลยครับ064-931-0997นะครับผม234บารมีบอนเนาะฝากไว้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ